โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP FF และใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และวันนี้ผมจะมาทำการแจก True Money Wallet อีกแล้วครับคนดู แต่ True Money Wallet รอบนี้นะครับ ผมจะแจก 80 บาทนะครับ ก็คือใครที่อยากได้นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบและสมัครเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ เพื่อทำการรับเงินไปก่อนนะครับคนดู เพราะว่าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ สมัครครั้งแรกรับไปเลย 25 บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมแจก True Money Wallet ด้วย เดี๋ยวผมอธิบายการแจกอยู่ข้างในคลิปเนาะโอเคครับคนดูหลังจากที่คนดูสมัครหรือว่าเข้ามาเว็บไซต์ตัวนี้ครั้งแรกนะครับคนดูมันก็จะมีเงินฟรีให้อยู่ตรงนี้นะครับจำนวน 25 บาทให้คนดูทำการรับเลยครับ กดสั่งซื้อไปเลยนะ มันไม่เสียเงินนะครับ กดเข้าไปปุ๊บเราก็จะได้ 25 บาทแบบฟรีๆนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ให้เราทำการเอาเงิน 25 บาทมาหมุนตรงนี้นะครับ เพื่อทำการรับเงินแบบฟรีๆอีกนะครับ ก็คือราคาในการหมุนนะครับ ก็จะมี 20 บาทจุด2สตางค์20 บาทจุด4สตางค์20 บาทจุด6สตางค์และสูงสุด 21 บาทนะครับ ให้คนดูทำการซื้อตรงนี้ แล้วก็ทำการยืนยันแล้วก็ทำการหมุน มันก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีก หรือว่าใครที่มีเงินแล้วนะครับ มีเงินเยอะๆเหมือนผมนะครับ ผมตอนนี้ผมมีอยู่ 365 บาท และผมลงทุนไปอีก 600 บาทนะครับ เราจะได้กำไร 90 บาทนะครับ และมันจะคืนให้พรุ่งนี้หมดเลยนะครับคนดูก็คือพรุ่งนี้ 9 โมงผมจะได้นะครับ พรุ่งนี้ 6 โมงผมจะได้ และพรุ่งนี้ 4 โมงเช้าผมจะได้ และวันนี้เวลา 5 ทุ่ม 59 ผมจะได้ และวันนี้เวลา 2 ทุ่ม 18 นาทีผมจะได้อีก 100 บาท และพรุ่งนี้เวลา 9 โมง 37 นาทีผมจะได้อีก 100 กับ 40 บาทนะครับคนดู เห็นปะทุนทั้งหมดที่ผมลงทุนไปแล้วนะครับ 2,100 บาทนะครับ ได้กำไรมา 210 บาท ก็คือฟรีหมดเลยนะครับ ผมไม่ได้เติมนะครับคนดูผมฟรีทั้งนั้นนะครับ วิธีการหาเงินฟรีๆของเว็บไซต์ตัวนี้ก็ง่ายๆครับคนดูอันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นการเชิญชวนเพื่อนนะครับ เชิญชวนเพื่อนตรงนี้นะครับ ถ้าเชิญ1คนนะครับ เราจะได้รับอยู่ 3 บาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ดู นี่เลยนะครับ ใครที่เชิญเพื่อน 1 คนจะได้ 3 บาท และผู้ใช้โดยตรงใช้บริการแต่ละอย่างเราจะได้อีก 2% นะครับ และก็เมื่อผู้ใช้เชิญคนอีกนะครับ เราจะได้อีก 2% นะครับ โอ้ยมีเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ผู้ใช้แต่ละคนมีโอกาสติดอันดับของแต่ละวันเพื่อรับไปเลยนะครับ 100,000 บาทนะครับ 100,000 บาทก็คือเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ เห็นป่ะผู้บริโภคนะครับ อันดับ 1 เราจะได้ 9,000 บาทนะครับ อันนี้ผู้บริโภคนี่หว่าไม่ใช่การจัดอันดับครับคนดูเนี่ยเลยนะครับ การจัดอันดับไปดูตรงนี้นะครับ การจัดอันดับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับ นี่เลย มีรายวันนะครับ รายวันจะได้ 1,000 บาท อันดับ 1 เชิญ 1,878 คนนะครับโอ้ อันดับหนึ่งมันเยอะจังวะ มีรายสัปดาห์ด้วย รายสัปดาห์ก็คือแจก 30,000 ครับ รายเดือนแจก 100,000 อุ้ย ใครจะไปเชิญได้วะคนดู ผมเชิญไป 547 คน ผมได้มา 2,810 บาท เห็นปะแล้วผมก็ไปลงทุนตรงนี้ครับคนดู ผมมาลงทุนพวกนี้นะครับ รายวันนะครับก็เป็นการฝากเงินนะครับจำนวน 1 วันนะครับกำไรดอกเบี้ยนะครับ ต่อวันวันละ 10%นะครับคนดูเราฝากขั้นต่ำ50 บาทนะครับ ถ้าเราอยากฝากเยอะๆนะครับ เหมือนผมมีเงินนะครับ ที่ผมฝากไปนะครับ มันก็จะคืนทุนให้นะครับ เห็นปะที่ผมฝากไปนี่เลยนะครับ600 บาทนี่เลยนะครับ ดูดิ ผมฝากไปประวัติการฝากของผมนะครับ ผมจะเล่นเร็วนิดนึงนะครับคนดูใครดูไม่ทันก็รีดูเนาะ แล้วก็ยังมีราคาอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาก 5 วันนะครับ ราคา 10 บาท เริ่มต้น 10 บาทนะครับ อัตราการคืนทุนเรา 5 วันนะครับ อัตรากำไร 3.5%นะครับ แล้วก็มีฝาก 10 วัน เห็นปะที่ผมฝาก 10 วัน ผมจะได้พรุ่งนี้และคนดูนะครับ ที่อัตราการกำไรต่อวันก็คือ 4%มีเวลา 10 วันเริ่มต้น 100 บาทนะครับ เราฝาก 100 บาท 10 วันมันจะคืนทุนเราก็จะได้อีก 40 บาท ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ไหนวะ ก็คือตัวนี้เลยนะครับคนดูที่ผมยังไม่ได้รับนะครับ นี่เลยนะครับ มันจะคืนทุนพรุ่งนี้เวลา 9:37 ก็คือผมลงทุนไปแล้ว 10 วันนะครับ เห็นปะเว็บไซต์ตอนนี้ผมเล่นมาก็สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เป็นการจ่ายจริงให้ดูประวัติการเติมการถอนของผมเลยนะครับ ประวัติการถอนของผมนะครับ ถอนไปวันที่ 20 นะครับ 300 บาทนะครับ วันที่ 22 300 วันที่ 24 อีก 1,000 วันที่ 26 อีก 600 แล้ววันนี้นะครับ วันที่ 28 นะครับ ผมยังไม่ถอนนะครับ มันถอนขั้นต่ำ300 บาทนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้การถอนนะครับใช้อยู่ 6%นะครับหักอยู่ 6%สมมุติว่าเราถอน 100 หัก 6 บาทครับ ถอน 1,000 หัก 60 บาทนะครับ คือพรุ่งนี้ผมจะมาทำการถอนนะครับ และผมก็จะมาทำการแจกอั่งเปาด้วยนะครับ กดไลค์ให้ผมนะครับ ให้มาถึง 120 ไลค์นะครับ ผมจะทำการแจก 80 บาทนะครับ ลิงก์อั่งเปานะครับ ลิงก์อั่งเปาแจก 80 บาทเด้อ ใครที่กดไลค์แล้วก็อย่ายกเลิกนะครับ ซึ่งคลิปล่าสุดนะครับ มีคนยกเลิกของผมนะครับ กดไปถึง 100 ไลค์ยกเลิกเหลือ 60 ไลค์ ผมแจกลิงก์อั่งเปาไปแล้วผมก็น้อยใจครับคนดูแบบกด หรือว่าเขาปั๊มไลค์ปะอย่าปั๊มไลค์ด้วยนะคนดูนะ อย่าปั๊มนะครับ อย่าปั๊มนะ พรุ่งนี้ผมจะมาทำการเติมนะครับ มีเวลากำหนดแค่ 3 วัน กดไลค์ไม่ถึงผมไม่แจก ถ้ากดไลค์ก่อน 3 วันแจกนะครับ โอเค แค่นี้แหละนะครับ ใครที่อยากได้ก็ทำตามคลิปทำตามกติกา ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่ คลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกๆคน สวัสดีทุกท่าน แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายครับ